อันนี้ทำอะไรอ่ะพี่
ก็เพิ่งซื้อเลย ซื้อเมื่อวานเย็นแต่พี่เพิ่งเห็นรถ Hyundai H1 Deluxe ย้ำอีกทีนะว่าปี 13 นะ เครื่อง A2 175 แรงม้านะ Deluxe เบาะที่นั่งมาครบหมดนะครับผม ตัวเบาะก็ยังดูดีนะ ยังดูดีเดี๋ยวคลีนขึ้นมาให้นะครับผม จอกลางมีเอาไปแค่ 499,000 บาทพอ พอปะ
เบาะเยอะจัง
เออ
3 6 9ข้างหน้าอีกได้อีก2ประมาณ10 คนสบายสบายไม่ลงคนขับใช่
ดีเลยเลขไมล์ 130,000 กิโลเมตรแท้นะที่จับจอนะครับผมและเช็คให้แล้วที่ศูนย์นะครับผมไมล์ 60,000 โลเอง รถโคตรถูก จัดโคตรง่าย ขับโคตรดี และวันนี้ผมขอกราบเรียนทุกท่านนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทีมงาน Super P รถมือ 2 ทุกท่านด้วยนะครับ
คำเตือนรายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่ยังไม่มียานพาหนะคู่ใจ มองหาให้หวานใจหลานสะใภ้หรือกิ๊กรถมือสองคุณภาพดีรีวิวไม่หมกเม็ดขอเชิญทางนี้นะครับอาจจะมีคำหยาบคำไทยที่ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปค่ะฟังแล้วระคายหูกระผมขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
อันนี้ทำอะไรอ่ะพี่
ก็เพิ่งซื้อเลย ซื้อเมื่อวานเย็นแต่พี่เพิ่งเห็นรถ พี่โฟกซื้อเมื่อวานเย็น Hyundai H1 Deluxe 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 แล้วแต่จะเรียกเลยเนาะ175 แรงม้า เดี๋ยวเราไปลองดูกันก็ว่าต้องทำอะไรบ้าง สีก็ต้องทำแหละเนาะกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกไปหมดเลย แต่ว่าที่มาให้ดูตอนเนี้ยไปเปิดราคาแบบเล้าหรือไปเลย เอาแบบว่ากระพือปีกเลย ย้ำอีกทีนะว่าปี 13 นะ เครื่อง A2 175 แรงม้านะ Deluxe เบาะที่นั่งมาครบหมดนะครับผม ตัวเบาะก็ยังดูดีนะ ยังดูดีเดี๋ยวคลีนขึ้นมาให้นะครับผม จอกลางมีเอาไปแค่ 499,000 บาทพอ พอปะ
เบาะเยอะจัง
เออ เอาไป 499 พอ พูดตรงเนี้ยถ้าคนมองหา H1 อยู่นะ ต้องบอกว่าตกใจอะรับรองเลยว่าตกใจ เพราะว่าราคานี้เล้าหรือแน่นอนนะครับผมดูดีนะเว้ย ดูโอเคนะ ดูแบบว่าหน้าตาดีอะไรดีเรียบร้อยดี ไม่เน่าแล้วเนี่ยเนาะ
ไม่เน่าไม่เน่า
เออ เมื่อวานพี่โฟก
ไม่เน่า
พูดสกูตกใจเลย อ๋อ นี่ไง นี่ไงเอากระจุกกระจิกกระจุกกระจิกหน่อย เดี๋ยวเคลียร์ให้ เอาไป 499 พอ ทะเบียนป้ายรย2แท้ ฟ้าแท้นะผมที่นั่งครบครบ H1 สีบรอนซ์เงินนะครับผมนี่อยากนั่งตรงไหน ไปเลยเดี๋ยวไปลองขับกันไป เหมือนเดิมนะ จอนี้กูเคยทำพังไปแล้ว ห้ามกระชากลงมา มันแค่กดเปิดมันเปิดตัวเอง คันล่าสุดที่เราขายปี 2017 ไปคันหนึ่ง ขายไป 769 คันนี้ปี 13 แล้วก็ขายปี 09 ไปที่ทำเป็นเบาะ VIP
อืม
เราขายไป 469 คันนี้ปี 13 เครื่อง A2 ก็เครื่องก็เหมือนเครื่องตัวปี 1617นั่นแหละ แต่ที่จะบอกว่ามันไม่เหมือนกันก็คือตัวพวก 1617อะถ้าสังเกตแอร์มันมีขีดๆตรงนี้ใช่ป่ะ แอร์มันแยกกันได้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้จะเป็นแอร์ตัวแรกอยู่ แต่เป็นเครื่องตัวที่ 2 แล้ว เครื่อง A2 แล้ว 175 แรงม้าแล้ว ซึ่งตัวนี้ก็กลบจุดด้อยเรื่องของเทอร์โบที่พังง่ายๆไปเรียบร้อยแล้ว เออ มีช่วงล่างนิดๆหน่อยๆนะ ก็ดูแลให้ก่อนออกนะครับผมในราคาที่บอกนะ ราคานี้ ขอย้ำว่าก่อนปีใหม่นะ ตอนนี้คือพูดตรงๆว่าไม่สามารถส่งเข้าอู่ได้แล้วอะพอส่งเข้าไปก็ต้องขายหลังปีใหม่เลย แล้วนี่มันเพิ่งวันที่ มันก็ไม่โอเคไงใช่ป่ะ อ่ะ ลงขายก่อนเลย อุ้ยแต่เครื่องกำลังดีเลย เลขไมล์130,000 กิโลเมตรแท้นะที่จับกอนะครับผม และเช็คแค่แรกที่ศูนย์นะครับผมไมล์อยู่แค่60,000 โลเอง ไมล์ที่ศูนย์นะแต่ตอนเนี้ยหน้าปัดเนี่ย130,000ตอนออกของเหลวเต็มระบบเนาะน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำเฟืองท้ายนะครับผมรวมถึงช่วงล่าง big cleaning อะไรต่างๆ มีให้หมดนะครับผมนอกจากนี้นะไฟแนนซ์ได้สบายๆด้วยนะครับผมถ้ารับตอนนี้นะ เพราะว่าราคาเราตั้งแบบ สบายๆใช่ไหมออกรถ0 บาทได้เลยนะครับผมก็จัดไปหนึ่งอย่างก็คืออัตราการเร่งของเครื่อง A2 เนี่ย แม้ในเล่มทะเบียนมันจะเขียนต่างกันแค่1แรงม้านะ แต่ว่าความอื่นเนี่ยต่างจากเครื่อง A1 เยอะเลย คือพุ่งปีเลยดูดิ พุ่งแบบพุ่งให้เห็นเลยอะนะ อันนี้ก็เป็นจุดที่ คนเขาหาตัวนี้กันเหมือนกัน ชอบมีลูกค้าถามนะว่าทำประตูสไลด์บานละเท่าไหร่ พอดีว่าเรามีคู่ค้าที่เขาทำอยู่นะ ข้างละไม่เกิน 15,000นะ ถ้าใครชอบก็ เราส่งไปฝากทำให้ได้นะครับผม บางคนชอบข้างเดียวสองข้างก็แล้วแต่ใช่ป่ะ บานไฟฟ้าก็เลือกเอาได้เลย ในราคาเรารับเลยนะ 499,000 บาทนะครับผม ใครชอบก็เบอร์เดิมเลย 0816196377 นะครับผมกับทุกช่องทางนะ ที่ซูเปอร์พีรถมือสองนะครับผมเข้าไปแล้วกระทืบพวกปุ่มไลค์ให้พวกเราเลยนะครับผมเป็นกำลังใจพวกเราทีมงานซูเปอร์พีมือสองทุกท่านด้วยนะครับ หรือ add หน้าจอมานะครับผมขอรูปเพิ่มเติม ขอ location หรือว่าเห็นแล้วชอบใจแล้วจะซื้อสดให้ส่งหน้าบ้านเนี่ย add ที่หน้าจอผมมาได้เลยนะผมแล้วคุยกัน แต่ก่อนจากกันนะ เดี๋ยวมาพูดถึงการนั่งมั่งว่า feeling การนั่งของ Deluxe เนี่ยเป็นยังไงมันจะถ่ายรูปรอบคันเอาไว้ให้ด้วย แต่เดี๋ยวรอผมล้างเสร็จแป๊บนึงนะ เดี๋ยวรูปรอบคันเดี๋ยวจัดการให้น้องแมวจัดการให้
เบาะนั่งสบายนะ มีที่เท้าแขน เนี่ยแหละสุดยอด 3 6 9ข้างหน้าอีกได้อีก2ประมาณ10คนสบายสบายไม่รวมคนขับใช่ใช่11คนตรงนี้ได้ถ้าอยากจะนั่งแต่10คน10คนกำลังสบายไม่รวมคนขับตรงนี้ใช้วางของได้ครับ ดูเข้าโค้งเข้าโค้งนิดนึง ช่วงล่างฝั่งซ้ายนะก็แก๊กแก๊ก โอ้หนึบนะเนี่ย โอ้สบาย แต่ตัวเบาะนั่งสบายมากสบายแบบสบายเลยอะ ไม่เมื่อยไม่อะไรนั่งไกลได้ผมว่าสบายกว่าคอมพิวเตอร์นะ ใช่สบายกว่าคอมพิวเตอร์เดี๋ยวลองแซงดูนะครับแล้วจะรู้ว่านั่งสบายไหม ก็ไม่มีปัญหานะ ห้องโดยสารไม่ได้แบบว่าโยกโยกตามเวลารถแซงอะไรอย่างเงี้ย ปกตินั่งปกติสบาย โอ้สบาย สบายเลยอะ โอเคครับตามนั้นแหละ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.